เอาละครับมาที่ช่วงทุกทิศวิถีบ้างครับวันนี้ครับมีเมนูอาหารนะครับที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านรอคอยครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับพื้นบ้านมากๆวันนี้ไปชมกันครับ คุณผู้ชม ครับที่เห็นอยู่นี่นะฮะเขียวๆน้ำเขียวๆไม่ใช่น้ำใบเตยนะครับบอกก่อนนะครับ
ฮะ
เป็นเมนูที่ได้มาจากในน้ำนะครับ
เขียวเข้มมากนะฮะ
เขียวเข้มมากครับ เอาไปแกงนะครับเป็นพืชท้องถิ่นชนิดหนึ่งแถวแถวภาคอีสานครับ นี่ แกงกับไก่นะครับ
โอ้โหไก่นี้รู้จักฮะ
ครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับที่ตำบลบ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยครับจังหวัดมหาสารคามที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับชาวบ้านนั้นเขานำพืชชนิดนี้เลยครับไปประกอบอาหารครับซึ่งหาได้ตามหนองน้ำในหมู่บ้านในชุมชนครับผู้ที่จะพาเราไปหาคำตอบวันนี้ครับไปพบกับคุณปิยชาติคงถิ่นรออยู่ที่กลางบึงแห่งหนึ่งในหมู่บ้านครับไปชมครับ
คุณชาติคุณสัตคุณครับ วันนี้ผมพามากินไข่ครับ ไม่ใช่ไข่ปลานะครับ แต่คือนี่ครับไข่ผำเดี๋ยววันนี้เราจะไปแกงเป็นอาหารกันครับ
ไข่ผำหรือไข่แหนสีเขียวเม็ดเล็กๆคล้ายไข่ปลาที่ลอยบนผิวน้ำในบ่อน้ำเป็นที่คุ้นตาของชาวบ้านโดยเฉพาะที่บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เพราะไข่ผำเหล่านี้ไม่เพียงแค่ลอยอยู่ในน้ำอย่างเดียวแต่ชาวบ้านเขานิยมตักหรือช้อนด้วยกระชอนเพื่อนำมาทำเป็นอาหารครับ ไข่ผำนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างครับแต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่นิยมนำไปแกงเรียกว่าแกงไข่ผำ เริ่มจากต้มน้ำเพียงเล็กน้อยใส่น้ำใบย่านางและน้ำปลาร้าตั้งให้เดือดแล้วใส่ไข่ผำลงไป ตามด้วยเครื่องเทศ เช่น ข่า ตะไคร้ หอมแดง พริก และต้นหอม จากนั้นก็ปรุงรสให้อร่อยครับ
ไปซ่อนมาแล้วก็เอามาล้าง ล้างแล้วก็ ขยี้ยะนาง น้ำยาใส่ใส่น้ำยะนาง แล้วก็โขลกพริก โขลกพริกใส่แล้วก็หั่นตะไคร้ใส่ ตะไคร้แล้วก็ หัวหอมสักสองสามจีบ แล้วก็ยอดมังลัก ต้นหอมสัก ต้นสองต้น แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ใส่หมูก็ได้ <laughs> ใส่ไก่ก็ได้
ปัจจุบันไข่ผำหรือไข่แหนตามแหล่งน้ำธรรมชาติมีน้อยลงครับ ชาวบ้านจึงนำมาเลี้ยงไว้ในบ่อแทน เพราะยังมีชาวบ้านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ยังคงชื่นชอบในรสชาติพื้นบ้านดั้งเดิมของไข่ผำ
คนมีคนเฒ่าคนแก่เขากินมาเรื่อยๆเขาก็พาเขาเขาก็พากินเออไป ซ้อนตามบ่อ ตามบ่อแล้วก็เอามาทำแกงกิน แกงแกงไอแบบ พ่อแม่เขาพากินมาตลอดอ่ะมาเรื่อยๆแต่เด็กสมัยนี้เขาไม่ค่อยกินกัน
รสชาติแกงไข่ผำนะครับ ก็เหมือนกับไข่ปลานะครับกรุบๆนะครับ คุณชาติกับคุณสัตคุณสนใจจะชิมไหมครับ
แหม
วันก่อนนี้ต้องบอกว่าน้องปิยชาติเนี่ยเอาเมนูลาบหมาน้อย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เป็นยำไข่ผำเป็นเป็นอะไรนะเป็น
ยำยำแกงแกงกับไก่ครับ
เป็นแกงไข่ผำนะฮะแต่ต้องบอกว่าทั้งสองเมนูเนี่ยก็ไม่เคยมาฝากเหมือนคุณสมสารเลยนะครับ
ครับ อืม ชวนอย่างเดียวแต่ไม่เคยเอามาฝากวันหลังต้องเอามาฝากด้วยนะครับเนี่ยเราจะได้ชิมด้วยเขาบอกว่าภาคเหนือนะครับจะเรียกผำว่าไข่ผำนะครับหรือว่าไข่แหนภาคกลางเรียกว่าไข่น้ำนะครับส่วนการทำอาหารก็นิยมนำมาคั่วผำนะครับหรือจะนำผักสดล้างสะอาดนำมาปรุงด้วยตะไคร้พริกกระเทียมใบมะกรูดก็จะได้คั่วผำที่มีรสชาติอร่อยนะครับผำก็คือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นในแถบประเทศลาว
ครับ
แล้วก็ภาคเหนือภาคอีสานของไทยรวมทั้งที่มหาสารคามที่คุณปิยชาติไปชิมมาให้เราชมด้วย
ครับ ต้องบอกว่าคนหนุ่มสาวคนวัยรุ่นเนี่ยส่วนน้อยนะที่จะรู้จักผำซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองแต่ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ต้องบอกว่าทานเป็นประจำเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะในผำเนี่ยมีคุณโภชนาการทางอาหารสูงมากโดยเฉพาะสารโปรตีนแล้วก็สารคลอโรฟิลล์นะฮะและที่มันมีประโยชน์ต่างๆนานามากมายเนี่ยก็ทำให้ทางนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะนำผำเนี่ยนะฮะมาผลิตเป็นอัดเม็ดนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ทานไปก็สะดวกสบายก็บำรุงสุขภาพด้วยนะครับ
อืม สะดวกในการรับประทานที่สำคัญเนี่ยก็ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินหายใจด้วยเพราะว่ามีสารสีเขียวนั่นเองเรียกได้ว่าผำเป็นคุณค่าสารอาหารที่มาจากท้องทุ่งท้องนาจริงๆเลย
ครับ